สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดี FC ชาวห้องสุขุมสุคนเนาะ
อ่า
ก็เรียน Facebook ไปซื่อๆ
แม่นบ่มีไปคิดดอก
ขึ้นมาแต่เกี่ยวเขา
เออ
อืม
มาเกี่ยวเขาแล้วก็ตำหุ่งแล้วเฮ็ดบังหุ่งแล้วก็ตำ
เออเออแม่นดีเนาะดี
เนาะ
แต่กี้ Facebook เขาบ่มีไผเรียนดอก
แม่น
Facebook แต่กี้หั่น
ไผไม่หวดยังหุบมัน
ข้อยเรียนหันคนก็ไหลเป็น2-3,000พุ่นใด
บ่ธรรมดาเนาะที่มาของ <coughs> บ่ไลก่อนที่สิเฮ็ดคลิปว่าซั่นอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กาออกมาบรรยากาศให้หน้าตะกาเบ้าน้อยพี่น้อง สถานที่แรกที่เฮาออกให้ออกหน้าเนาะหรือว่าคลิปแรกๆที่ถ่ายหันก็แม่นอยู่หน้าบ่น้อยนี่แหละเนาะมื้อนี้ก็สิแปลกๆหน้อยหนึงบ่ได้มาดนเพิ่นก็ปลุกตัวนี้แม่นปลุกตอนอ่าลุงเด่นมาเนาะแล้วก็ตัวนี้นี่แม่นปลุกใหม่จะปลุกข้างปานใด
อันนั้นน่าจะเป็นกุฏิเพิ่นตัวนั้น
กุฏิเพิ่นเนาะเพิ่นประจำศีล
อันนี้เขาแจกที่ตัวนี้
<laughs> มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่หน้าพี่น้องกามาพบกับบ่น้อยเนาะแล้วก็เอามาแต่ไสล่ะนี่
โอ้ยมาแต่ผู้แหละเลาะตูดมาแต่สวรรณเขตเพิ่น
ป้า พุ่นน่ะ
หมอนมาคงกึก
เออ มาเลยบ้ามีคนรู้จักอยู่แต่ว่าแถวเมืองคงแวะตู้เดี๋ยวก็น่าเถอะกูเลย
ตายคนเท่านี้บ่ตายเนาะ
สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดี FC ชาวห้องสุขุมสุคนเนาะ
อ่า
มาแวะตูดอันชาวห้องกับบ่น้อย
มามาแวะกินข้าวพี่ซะ
มื้อนี้ อืม
มาแวะกินข้าว
มาจอดรถเขาเขียนงัวอยู่นี่ก่อน
โอ้บ่
อืมเขียนงัวก็เลยว่าให้
เออ
น่ะ
บ้าว่ามีของกินที่ทำนี่
น่ะบ่น้อยแต่ว่านี่เนาะเออ
อืม ได้โทรใส่เนาะได้ใส่ด้วย
น่ามานำกันอีกบ่าวคำสีนี่ โอ้
บาวกับซีครับยัง
ยกับผู้ใดล่ะนี่
กับอัน
กระต่าย
น้าสาวหน่อย
เออซะหน่อยวะ
น่าสาวหน่อยเนาะแฮ่เพิ่นน่ะอยู่ปักเสคือบ่นผู้นี้นะ
แหวะ
ว้าย
หาหลายจูเถื่อนเขาอีกแล้ว เด้เฟืองมีเตรียมซุ้มเสียเลย จึงได้หน่อย
อ่า
ฮะ กินป้ายแล้วนี่
กินป้าอีกแล้วพุ่นน่ะ
ไผเด้ซื้อมาแสบ
คนงาม
คนงามมาซื้อมา
เอ
เอาเลย
อ
ตอนหับเนาะมื้อนี้เนาะ
ตอนครับเนาะถ้าจะแบบนัด
เจ้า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 หูบ่อันนั้นเจ้าโชคดีที่สุดบ่มีไผได้กินเงินข่อยง่ายๆได้
แต่บ้านนี่แค่นี้
แม่น
แม่นเลยคำสีได้กินนะ
ค่อยด้วยนี่ป้าต้นน่ะสาว
เออเจ้าได้คนแหลกนะเออแม่นี่ดี
อีหลี
ไม่ได้กินเลย
คักคักคักโอ้ยมื่นมาอีกเนาะ
บ่มีไผคอยได้กินเงินง่ายๆได้ได้มา
มื่นคนสิมาอีกเด้อมื่นนี่
แม่นแม่น
คู่มือเนี่ยโอ้ยมาคู่มือนี่ปบแล้ว
บอสำนึกว่าบ่ได้ซื้อเลยบ่ได้ซื้อเลย
ปบแล้วแหละ
เออ
เอ้าคันว่าอันนั้นออกมาให้หน้าแบบตั้งใจถ่ายคลิปตั้งใจสิเฮ็ดกินโลดหันซื้ออยู่เป็นพวกกุ้งหยังเนาะแต่ว่ามาจังซี่นี่ค่อยบ่ค่อยได้ซื้อใน
เออ แม่น
โอ
จักเทื่อใด้
ยเป็นบุญของบักซีแล้วนี่นะบนบักเพิ่งนี่ได้
เออ ลาบปากลาบปากบอกบอกบอกทะเพิงเบิ่งลาบปากบ่มีหัน
ลาบปากแล้วนี่ มามามา
มามามานี่ไปนิดเด้อ
เอาเอามามากินนี่
ใส่เบาสุกด้วยสัน
เนี่ยบ่แม่นเด้อคนน้อยตัวนี้
แฮ่บ่แม่นแล้วคนละน้อยแล้ว
โอ้ค่อยๆคิดว่าอยู่บ้านต่างหลัง
บ่แม่นบ่คงน้อยตัวนี้
นั่น จะได้ลำอื่นไปเข้าดาวอยู่ไส
จังว่าอยู่หน้านี่แหละกูก็ได้
จังว่าเจ้าเข้าดาวอยู่ใส่หมื่น
ว่าสิอันนั้นพูดแล้วไปจำศีลอยู่วัดพูดแล้ว
บ่มีหม่องเลยกันจะสิไปตูดไผ
โอ้สวดมนต์ข้ามปี
บ่พูดแหละสิขึ้นไปเวียงพุ่น
ข่อยสินอนข้ามปี
เลอขามปี
เออ
อีซ้อนซ้อนซ้ำมือได้เข้าโลกไม่ใช่เลย
กินไปได้เนาะ
นี่มันยังอันนี้ เอามาพี่น้องมาบรรยากาศอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเอา
คือเก่าเนาะ
อืมพันป้าบ่
ปีกป่าพันป่า
พันป้า
แล้วก็ตำสม
ข้าวเหนียว
อยู่ให้อยู่หน้าพี่น้อง
บ่ได้ขึ้นพ่อนะว่าสิมาแหว่หันขี่รถมาสิฮอดแล้วบ่มาว่ะแว่บ่น้อยก่อนนะ
แม่นบ่มากระโถฮะข่อยเบิ่งหนึ่งนี่
ปัญญานี่นะมันเกี่ยวคำชี้โทษแหละก็โทษ
อืม
เอาแม่นบ่
ฮอดปตทแล้วพอดีว่าส่วนเพิ่นว่า
คำชี้โทษแล้วมัน
ไปเล่นเบาหน่อยก่อนว่า
อะไร
อืม
ก็บริจาคเลยได้อยู่
แม่นบ่ว่ามีบ่น้อยนี่บ่โอ้
ลืมลืมที่เบอร์นะไม่
ยูทูบเบอร์หนาไหมบอกแล้วก็ได้ เอากินกินเอาเด้อมาพี่น้องมาเอา
พันปลา
บ่คำสีกินให้เบิ่งแน่
เดี๋ยวกินบางคำชี้จ้ะ
กินให้เบิ่ง
กินให้เบิ่ง
วันนี้หิวเขาซ้ำ
มื้อนี้มามาเด้อพี่น้องมาพันปลาเอานี่เนาะสาวสีบ่ได้มาอะ
นะ
พันเบาเท่าเนาะ
เออ อันนั้นก็บ่เท่าแล้วนี่นี่มีข้าวปุ้นน้ำนี่เด้อโอ้ยบ่าวน้อยคือบ่ถอกแก้ว
อืม
เออน่ะโอ้ยให้ให้นาซาหน่อยที่ถอง
โอ้ย อ่านนะซะหน่อยถอก
นาซาหน่อย
แน่บาดนี้จังได๋ก็เอิ้นเออนะบ่าวน้อยเออหั่นแหละจังว่าพอ
เบาหน่อยกับละสาวหน่อย
โอ้ย
สิเอิ้นผิดแล้วบาดนี้
ยังขาดแต่เบาสุกกับเบาดอนนี่
เออบ่ซั่นก็ครบแล้วเด้
เออบอพวกบาดอนบาหน่อย
ครบทีมงานเนาะ
สั้นครบเบาบิ๊กเบาก้อยอืม
เออ มีผัก คนว่าของแสบเมืองโคงไผมากก็ต้องกิน
ปีกปลาดิบอ
ปิ่งป่าบ่แม่นหยังมันบ่มีเนาะน้อยเนาะ
แม่นเขาจะนัดอะมีประโคไปยังไงล่ะ
บ่ยากนะโอ้ยอันนี้ก็บ่ได้ว่าตั้งใจสิมากินดอก มาแวะซื่อๆแต่พอดีเอามาให้ก็กินเลยเฮ็ดได้สั่น
เออ เนี่ยเห็นได้ล่ะ
เออกินแล้วเนาะเออ
จำเป็นเลยอะ
ได้ซ้ำได้ก็กินซ้ำนั่นนี่แหละ
อืม เอาบ่ยากนะ
จกไปไหนเนี่ยเท้าเท้าจกไปไหนเนี่ย
เอากินกิน
ทำสิ
นี่ข้าวปุ้นนี่ถอกออกให้กันกินนี่
ตั้งพูดเลยก็ได้เบิ่งเขานี่เอ้า
โอ้ตัวนี้จานมันหมูเนาะ
จานหมกหมูบ่ได้แล้วนี่อันนี้ก็พึ่งเอาก็ได้
บ่สองสองเด้ อืม
กินโลดกินโลด
อยู่ให้หน้ากับพี่เสีย
แม่นบ่อยู่ให้อยู่หน้าสมาอันนั้นแท้
ดีแล้ว
ดูลา
บ่รู้แหล้วขาดขาดๆเคินๆอยู่นี่
โอ้ก็ทำนี่แล้วเนาะ
เอายังมากินอันนี้ ไม่ไผ่
เอียงนะ
ไม่ทู
โอ้บวง
มือ
เออ
บวง
ห่วงเด้นี่ได้อยู่
โอ้แสงงามอีหลีบรรยากาศ
เออแม่นย้อนจะเด้บ่ย้อนบ่
บ่บ่กกตานกกนี่แบบตั้งแต่ข่าวมาถ่ายคลิปพุ่นหน่อย อ้อมห้อยพุ่นแล้วตะกี้กกตานกกนี่
ตัวใดใส่ นี่ว่าข้าวนั่นเนาะ
เออสี่ห้าปีพุ่น
ข้าวอันไอ้โตโต้มาข้าวนั้นเนาะ
เออมาพี่ใด
เออเออตั้งแต่ข่าวไอ้โตโตมาพุ่นลุงเด่นมาพุ่นก็มานี่แหละ
ข้าวลุงเด่นข้าวไอ้โตโต้
แม่นแหละโอ้ย
เอาซิมซิมซิมบ่าวคำสีแล้วก็อ่ารีวิวในป่าเมืองคงเป็นแนวใด
ป้าเจ้าเองหันเจ้าบ่นี่
บ่แล้วซื้อเอา
คิดว่าเฮ็ดช่องธุรกิจทั้งขายเสื้อผ้าทั้งขายปูขายปลานำ
วายบ่ทันบ่ทัน
คักเอาแล้วนี่
คักบ่
อืม
อ้าแจ่วเพิ่นก็แซ่บแซ่บเอ้า
มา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  มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน
เอาเอามาเด้อพี่น้องเด้อพูดน่ะว่าสิปอดได้ซะหน่อยบ่นี่
สิปอดกันบ่ดิ
โอ้
ได้บวงบวง
มาคำใหญ่ เป็นคอนโทคอนเทนต์ที่เปาะแล้วก็ทีบกันมานี่ ให้อิ่มก่อนเนาะจึงเฮ็ดเนาะ
มื้อหน้าจังนัดกันมาหลายๆคนเนาะ
แม่แม่
เออเออ
ทีมงาน
นัดมา
แม่น
มาสั่งสรรค์กัน
อยู่นี่นี่ม่วนบรรยากาศ
แม่นแล้ว
พักเลยจังหวะนี้
บันไดนี่บ่น้อยน่ะ
เด็กจะกำลังแหวเนาะผมบ่เคยเลย
บ่น้อยละว่าคัน
ผมยังไม่เคยมาเลย
เอ้าแม่นบ่
อืมไม่ได้ไปเจอกันอยู่เซ่เพิ่นอะไร
บิ๊กใหญ่เนาะมาตลอด
เออมีมีไงมา
ง่ายมา
บิ๊กใหญ่นี่มายามใดก็นั่งเฮิงเติบแล้วไก่อบเฟืองเดินไก่อบเฟืองแล้วนี่
บ่ว่าบ่เฮิงแล้ว ค่ำแล้วเมื่อ
เออ
เอาเอาจะมามาเฮ้ยได้ให้
เอา
อืม
เดี๋ยวเสียมก่อนแล้วป้ามันคงเป็นแนว
อืม
ไม่ใช่ฮะ
ใดล่ะ ไม่กินแล้วบ่รีวิวว่าป้ามันคงเป็นแนวใดถ้าฟังรสชาติอยู่นี่นี่
ผักเนาะ ผักได้นี่เลย
อืมกักแล้วเดี๋ยว
แซ่
นี่แก้ว
เขาเขา
บบ่เออสดใหม่บ่ล่ะ
นี่แก้วผักเลย แก้วมันครับ
ไม่ใช่
เออเอาหน่อยหนึ่งเด้อถือให้แน่
หวานๆเปรี้ยว
เอาเบิดดูแหล้ว
เออเอา
โอ้ มาครบหน้าครบตาเนาะ
โอ้ยพี่น้อง มาเด้อกินผ่านป่าอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
ๆบ่ได้ไปทางไหนมื้อนี้เนาะ
อันนี้บ่คำสี
บ่ได้ไป
บ่คำสี
เห็นหน้าเจ้าตลอดนะยามกินเนาะ
ตายตูด
เอาใส่ตูดเด้
ยามกินเห็นเจ้าตลอดมาใช่เนี่ย
มันเขียนง้อ
ขึ้นมาจะเคียงงัวแล้วแหละเนาะคลิปได้คลิปนั้น
โอ้คัก
คักคักเลยเนาะอยู่ให้อยู่หน้า
บรรยากาศดีเนาะ
จะมาจะใส่นี่
เขามาแต่สวรรค์
บ่
เมื่อบ้าน
เมื่อบ้านคิดว่าสิไปเข้าดาวอยู่บ้านเดี๋ยวบริษัทหาไปเบิดไทยสวรรณเขตจะอยู่บ้านใด
อืม เซโน
โอเซโนโว้ผู้บ่าวเซโน
กับสาวอย่าง
กับสาวหยังสมัยสาวบ้านใด
แต่สาวพลทอง
สาวผู้ทอดกับภาษาว้าโอ้โหโหโหธรรมดาอยู่ไสล่ะ
ธรรมดาที่ไหน
อืม ไปเจอไปเจอกันอยู่ไสหันกุ้งเต้นระบำบ่
บ่ได้ หันกุ้งเต้นเจ๊งแล้วจะได้มาเจอกัน เจอกันหลังนั่น
โอ้ยขันไงเนี่ย
แซ่บเนาะผักเนาะ
อืม
กินกิน
มาได้บ่รอเขาเอาก่อนได้ได
เอาดูนะ
อืม
ปกติก็ต่อยหรอก จะกินอิ่มเขาดีใจนะ
โอ้ ย
อืม
ว่าจะค่อยน้ำตาสิไหลซาบซึ้งเอาบอกเขาสิเฮ็ดก่อนจ้ะ
บ่บ่บอนคนจะบ่
อืม
น้องน้อยจ้ะ
เจาะน้องหน่อยสิจะกดเป็นอย่างอืม
เออน้องน้อยดีปีใหม่สิเบิดปีแล้วนี่มันตัดปอด
มา
น้องไหนเพิ่นว่ามือก็มีกินได้ก็ได้เพิ่นว่า
บ่เถื่อ <laughs>
บ่ได้แล้ว จะไม่เห็นบ่สะพอทาง
เอาเพื่อนชาวพร
เป็นยังไง
ไปหาชาวพรเมื่อวานนี่
บ่
เออ
ไอ้คำซีเอ้ยเจ้าหาจะกินหลายได้
โอ้ยลืมไปกินแล้วบ่
เจ้าขับรถเมื่อหันเจ้าสิขับรถบ่ได้
อืม
คอยนี่ไว้ยขอกินเมื่อคืนก็ได้เพิ่นว่านะอยู่คนหนึ่งลูกกันย่างก็เซ่แต่แต่แต่ไป
กินหยังกินเบียร์
กินเบียร์
เออตาย
ไปเยี่ยมไปดินน้ำเพิ่นได้เมื่อวานอยู่เพื่อน
สะพอดก็กินเบียร์บ่โอ้
นั่งกินก็กินแบบ ก็มีคนมีนะแขกไปหานั่นนี่เพิ่นก็กินน้ำสำนึงนะ
อืมอืมอืมให้เกียรติกินตอนทับ
อืมคอยนี่ก็คอยหนูเอ้ยกินเบิดคืนก็ได้เพิ่นอืมบ่มีเมา
อืม เออ
อยู่คนหนึ่ง
สุดท้ายย่างออกแต่วง
อยู่คนหนึ่งลุกไปเอ็นเขาเขาห้องน้ำเซแต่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 เฮ้อเจ้าพร
ใต้อีต้นเนาะ
ตื่นเช้ามาแซดมาว่าโอ้ยก็เมาแฮงอะไรกับคำสีเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า
เออ เจ้าก็แห้งสำเนียงเดียวกันกับเราบัดนี้ มาสอนความกันคือกันเลย
คักนะสาว สาวบอนมัน
อยากเห็นเพิ่นอยู่จังหวัดไปบ่ไปหาเพิ่นจังหวัดคันเฮาไปเราสิตอบรับอยู่บ่
ครับ เราแบบบุบ่ขี้คุยนะ
แม่นบ่
เป็นคนแบบบ่ขี้คุยแปลว่า อัธยาศัยดีนะรู้จักความนะง่ายๆคักได้
อืม เออเออเออ
รู้จักความนะแบบ
ได้ได้สิไปหาเพิ่นสะพอดเอ้ยสิไปหาเด้อ
บ่อีโก้บ่อิหยัง ไปเล่นนำเพิ่นโลด
เฮาไปเฮาต้องแบบไปจังไดแต่งตัวดิแต่งตัวคือเราหลดบ่
คือเก่าเขาเขาแหละบ่ย่านบ่
เออ จะเขาว่าตา
อ้าว
ย่าน
หลิว
คนของคอนเทนต์ได้สัน
ไปโลดไปโลด
ถ่ายเป็นสิแล้วนะ
มีการนัดการเตรียมกันก่อนเนาะ
จะได้เพิ่นบ่ค่อยถ่ายดอกเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดหางานรีวิวหลายกว่านะ
โอ้
อืมงานรีวิวโฆษณาเนาะเอามามามากินบ่น้อยมาเขาวงมากินใช่ละอันนี้
อ่ากินกินกิน จะกินได้ก็ดีจะนำจ้ะ
มา มากินน้ำกันนี่มาพี่น้องมามามากิน มามา
เอาเอา
นี่เบิ่งป่านี่โว้มาเด้อ
สำสำนึงบ่ได้กินได้นี่
ปลาเผา
มามา โอ้เกียงแสนะบ่าวบ่ไล่เฮามาเนาะ
มาบ่ทันโอ้เท่นะ
บ่ได้ไปที่เขา
เอ้ยบ่ไล่ดีดกีตาร์เป็นเซยโซ่เบิ่งจักเพลงหนึ่งสองเพลง
เอาเพลงหยังล่ะสิ เจ้าเพลงหยังล่ะ
เพลงหยังก็ได้เอาเอาเพลงผู้อันนั้นผู้บ่าวเมียป้าไหม
บ่น้อยพี่นี่แหละ
เอาเพลงเสกโลโซเบิ่งจักเพลงสองเพลง
บ่น้อยดินได้
เอามา
เอาบ่น้อยลิ้นแล้วบ่บ่บ่ไล่
มาห้องบ่ได้มาละนี่
มาห้องมาห้อง
เอาก่อน
คักเลยอีหยังอีหยังล่ะตั้มอีหยัง
เด้เออ
จักแสบบ่แสบเฮ็ด
สิเบิ่ง
กล่องเขามันคือเป็นอะไรวะโอ้ตั้มอันนั้นตั้มมักเล่น
หิวเขาวแล้ว
หิวเขานี่ได้เขานี่ มีได้เขาอะ
มาซ่าอะไร
อ้าว
ปลาก็เบิดเลยตัวนี้
ยังยังยังอยู่เหรอ
จะแล้ว
นี่นะบ่าวบ่ไล่มาสาลาย
นี่นะ
นี่พื้นท้องมันหันแสบว้าลองเลยลองเลย
สี่ห้อง
โอ้ยเอาเลยได้
ออกไหม
โอ้เสกโลโซต้องเอาอะไร
เฮ้ยยังไง
อะไรคืนที่เนิ่นนาน
ที่เลือกกระติดเอาลงว่าเนี่ยลบดินลงเลย
บ่เล่นกีตาร์จังสิก็ติดบ่
ติดมันคือพวกนี้
เออ เอาคอร์ดเดียวกันเลย
ต้องเปิดแผ่นวะ
เออ
มันมันติดวะมันติดตี
น้ำกินที่
แม่นำกินละฮะ แม่นเบิดเลย
อันไหนมาแต่วัดเลย
มันนี่
เออนะบ่น้อยหันเพิ่นเอามาแต่วัดนี่นะ
นี่นี่ โอ้หายมาถึงยานี่หายเอานะนี่น้ำเย็น
บ่เอาแล้วก็มาแต่วัดเนาะติยาอัน
เฮ้ย
ขนมขนมหันยามบุญหัน
เออใช้ขนมมาแต่วัด
บ่มีแล้ว
เออ เอามาแบ่งกันกินติล่ะโอ้ยเนาะ
น้ำเย็นน้ำเย็น
โอ้ยน้ำกินอะไรนะน้ำเย็น
โอ้กินดูนะน้ำเย็นโอ้
พอที่ขึ้น
บ่
ปุ้ยบาดเบี้ยน้ำกอดไล่เท่าใดก็ใส่เอาใส่เอา
บ่เกิน
<laughs> เอาเด้อบ่คำสีเด้อสิจบคลิปได้ดีเด้อ
อิ่มแล้ว อิ่มคักอะไรมันนี่ขอบใจเด้อ
โชคดีมีไส้เออเอา
ที่ว่าต้อนรับ ปิ้งปลาบ่แล้วก็ตำส้มนั่นนี่
เออ
แต่พอมันกระทันหันแน่เนอนมื้อนี้เนาะมื้อหน้าเขากัน
อืมตอนทับได้สุดๆซ้ำนี่แหละ
คักเลยนะ
ตอนทับหรือว่าหรือว่าสิเฮ็ดให้เขากินแล้วซื้อมาบ่คักแล้วเนาะ
เอ้าบอกเจะอยู่น้ำโป่งแล้วจึงบอก
บอกเออมาพี่
พี่คนฮอดปตทเลยจะได้โทรหาเพิ่นน่ะ
เออ
เออ
มันบ่ทันแล้ว
มันได้ซ้ำนี่
มาแวะเดี๋ยวผมเคยบ่เคยมานาเพิ่นจักเทื่อความหมายเลย้ว่าจะมาแวะเล็กๆน้อยๆ
โอ ความสลาดอีกจะคล้องหน้าโทรหาข่อยพี่
นี่นะนี่บ่ขาไก่เขากิน
ก็ยังได้สิไปซื้อหยังก็บ่มีบ่คำสีทางมาข่อยอยู่หน้าเลย
เด้ไก่เจ้า
เออ
ว่าซักบ่ทันโว้ไล่จับบ่ทันนี่เนาะ
บ่หลายๆบ่
เนี่ยเอาไปเอาแฮว่านี่คือบ่เคยเอาแฮว่านี่เขาว่า
เฮ็ดวานก็บ่ได้เนาะ
อู้นะ
มื้อหน้าก็หาจังนั้นกันมาข้าง
เอา
หัวกับสีมานี่หัวขึ้น5,000บาทนี่ให้มา
ใน
เออ เอาดีดีดีแหละยังขึ้นเห็นขึ้นหาขึ้นพอเนาะ
คือคือเห็นมาแล้วว่ายามกินยามอยากนะ
โอ้ย เอาสันคลิปนี้ต้องลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อจบคลิปซ้ำนี้เนาะเจอกันใหม่มื้อหน้าบ๊ายบายพี่น้อง
สบายเด้อสบายด
สบายดีปีใหม่
บาย
ี
บายในบ่เว้าได้
สวัสดีปีใหม่
บ่ได้เป็นนะเด้อบ๊ายบาย
เสียบ่เว้าได้
บายแล้วบัดบ่เคยบ่เคยไปบายจักเทื่อเลยก็เรียน
นะ
Facebook ไปซื่อๆ
แม่นบ่มีไปคิดดอก
ขึ้นมาแต่เกี่ยวเขา
เออ
อืม
มาเกี่ยวเขาแล้วก็ตำหุ่งแล้วเฮ็ดบักหุ่งแล้วก็ตำ
เออเออแม่นตะกี้เนาะ
อ่า
เนาะ
ตะกี้
แต่กี้ Facebook เขาบ่มีไผเรียนดอกมี
แม่น
Facebook แต่กี้หั่น
ไผไม่หวนอิหยังหูมัน
ข้อยเรียนหั่นเขาก็ไหลเป็น2-3,000พุ่นใด
ไอ้หนุ่มพันไรก็คืออัน
อืม
อ่า
นี้
เนาะแต่กี้แต่ยังบ่เรียน Facebook ซ้ำ
ตะกี้เอง
อ
บ่มีไปดิน
ใส่โน้อิหยังโทรศัพท์จีนนะแต่กี้ฮะ
ืม
เออแม่น
โทรศัพท์จีนหน่วย2-3 2-3,000คือหน่วย4-5แสนกีบนี่แหละ
อืมอืม
ตะกี้
ตะกี้ให้ก็บ่อะไรพี่บ่ะ
สมัยสิบปีก่อนแล้วเนาะ
แม่นสิบสิบปีหลัง
บ่น่าสิ
ยังบ่ฮอด
ฮอดได้
เอาสิบปีหลัง
ช่วงเธออยู่หน้ามาก็สองพันสิบห้าเลย
สองพันสิบแปด บอสองพันสิบแปดเพิ่น
ไอ้บ่ได้สิบสิบเจ็ดสิบแปด
2016ซะคันว่า
เออเออเริ่ม
อ่า
ตอนเริ่ม
เริ่มมี
แปดแปดเก้าปีเลยได้ฮะ
ตอนบ่ทันปังเนาะ
เออ
แม่นเกือบเกือบสิบ
ถ้าเรียนแท้ๆ Facebook ก็ประมาณ6ปีแหละ แต่ว่าอะไรมาอะ6ปี
เริ่มมีรายไหลเข้ามาก็อันนี้แหละ
บ่ตีบ่ทันมีรายได้แต่มันได้นำโฆษณา
ช่วงช่วงนั้นจะมีรายได้
โฆษณาปลาแดกตะกี้สองพันสิบเจ็ดข่อยจือ
รีวิวให้เขา
อืมอืม
อืมรีวิวปลาแดก
ตะกี้เอาบ่ฮู้ได้ตะกี้เอาเท่าใด3-4,000บาทตะกี้ฮะ
สามสี่พันกะเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะตะกี้
โอ้ตะกี้โอเคแล้วเนาะ
มาเดี๋ยวนี้เด้ <laughs> พันหนึ่งยังขึ้นยากเลย
บัดนี้แต่ว่าอันนั้นน่ะ Facebook ถูกถูกบล็อกเลยเดะเพราะว่าตะกี้มันบ่ฮู้กันมันตรวจสอบตัวต้นมันมันคนคนหลายกว่าแสนหลายอีหลีประมาณบ่ฮอดจัก4ชั่วโมงใช่ประมาณ7-8ชั่วโมงนี่แหละบัดนี้ไปไปไปเสพกับพวกบักน้อยเด้กับหมู่ไปเสพไปเสพแห่อิหยังนี่แหละ
อืม
แห่เฮาคือเฮาเสพกล้องนี่แหละไปเสพเออตัวบ่อยากไปแล้วโอ้ยเสียดายซองเด้ขี้คร้านเฮ็ดเลย
แฮพิษนี่ หลายพิษ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
อืมจะเป็นตอนนี้ไปมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งผู้เฮ็ดแบบเก่าเบิ่งตำหุ่งแล้วก็อันนั้น
เห็นมันตก
เออ
ตกน้อง
ฮะตกหนอง
ตกคลิปตกน้องหันวะ
เออต้องน้องน้ำปางด้วยเนาะ
เออ
สมัยนั้นสิบปลายล้านว่าตอนนั้นเดือนเศร้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้บอกคลิปนะ
โอ้หลายนะตัวเนี้ย
บ่แม่นร้อยล้านบ่เอ้ยบ่ฮอดเนาะสิบปลายล้านบ่
ไส จักเท่าใดบ่บ่จื่อนะ
คลิปตกน้องหันจนได้ออกโทรทัศน์พุ้นตะวะ
เอาข่าวไทยนั่นตอนนั้น
อืมบ่ธรรมดาเนาะที่มาของบ่ไลก่อนที่สิเฮ็ดคลิปว่าซั่น
โอ้ยเฮาบ่ต้องเฮ็ดอันนั้นดอกเฮาเฮ็ดเองคันมันสิอันนั้นมันก็อันนั้น
มันไป.